วันนี้จะปามาเยียะเมนูอาหารเหนือเหมาะๆ ลำๆ กิ๋นกั๋นเจ้า กับเมนูนี่เลย แก๋งหัวปี๋ใส่หมู บ่ได้กิ๋นมาเมินแล้ว มาต๋ำเครื่องแก๋งกั๋นเลย ก็จะมีพริกแห้งน้อย พริกแห้งใหญ่ กระเทียม หอมแดง จะไคร้ เกลือหยากึ่งจ๊อน แล้วก็มะแขว่น ต๋ำๆ หื้อละเอียด แล้วก็ก้อยใส่กะปิลงไป ได้พริกแก๋งแล้ว ต่อไปก็จะไปเริ่มแก๋งกั๋นเลย หื้อตั้งกระทะใส่น้ำมันหนา แล้วเอาพริกแก๋งลงไปผัดกับน้ำมันหื้อมันหอม กำนี้ก็หื้อใส่จิ๊นหมูลงไป อันนี้น้องก็จะต้มมันจ๋นนุ่มจ๋นเปื่อยแล้วนะ ผัดหื้อมันเข้ากับพริกแก๋งได้เลย จากนั้นก็หื้อใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วก็น้ำเปล่าจ๋นท่วมหมู หื้อต้มต่อไปจ๋นน้ำมันเดือดขึ้นมา จากนั้นก็จะมาเริ่มปรุงรส ใส่น้ำป๋า ต๋ามด้วยน้ำป๋าฮ้า แล้วก็ผงนัวต๋ามชอบ ต่อไปก็หื้อใส่หัวปี๋ลงไปได้เลย เคล็ดลับหัวปี๋บ่ดำ น้องจะเอาไปแจ้น้ำมะนาวมาก่อน คนๆๆ แล้วก็ต้มไปสักบึดจ๋นกว่าหัวปี๋จะสุก
จากนั้นก็ก้อยใส่มะเขือส้มลงไป ปิดท้ายก็หื้อใส่ผักแคผักละเพิ่มความหอม คนๆ หื้อเข้ากั๋น เต้าอี้ก็จะได้แก๋งตี้น่ากิ๋นขนาดแล้ว เป๋นแหมนึ่งเมนูอาหารเหนือตี้ลำขนาดเลย ใผหันแล้วใค่อยากก็เข้าครัวไปเยียะต๋ามกั๋นด่วนๆ จ้า บอกเลยว่าลำถูกใจ๋แน่นอน เอาละ ไปตักใส่ถ้วยใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แล้วได้ข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ มาจ้ำนี่ก็คืออย่างเหมาะ ว่าแล้วก็ขอตั๋วไปกิ๋นก่อน ปะกั๋นแหมใหม่กับเมนูต่อไป เอนจอยจ้า